โอ้ยดอกแรก ดอกแรกแหกหมาน เข้าไปเอาข้างในพี่น้องจ้า น้องจ้าดอกแรกแหกหมาน โอ้ยพี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้าพุ่นพี่น้องจ้าพุ่น อีกดอกหนึ่งพี่น้องจ้า พี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งโอ้ยอยู่พุ่นพี่น้องเห็นอีกเห็นอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องจ้าพุ่น นี่พี่น้องจ้าโอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง นี่จ้าขึ้นแบบนี้จ้า พี่น้องเห็นบ่จ้า ว้ายนี่นี่พี่น้อง โอ้ยงามก็งามแท้ๆ นี่ดอกหนึ่งจ้านั่น โอ้ยพี่น้องจ้า ว้ายดอกแรกแหกมัน ได้ได้หรอดอกได้ได้พี่น้องคุณน่ะ โอ้ยมาเก็บเห็ดนำกันได้จ้า โอ้ยเดินก็เดินแต่แท้พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ เบิ่งจ้า โอ้ย โอ้ยนึกว่าเสียงนกแต่แม่นผู้บ่าวเอิ้น ย่านลงทาง โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาเห็ด นั่นเจออีกแล้วจ้าเจออีกแล้ว โอ้ยพี่น้องจ้าปลาเห็ด มื้อนี้นะมาเก็บเห็ดพี่น้องจ้า ไผตาดี เบิ่งซอยในเด้อพี่น้องจ้าไผตาดีบอกแน่เจอเห็ดอยู่หม่องใด บ่เบิ่งทางเลยพี่น้องเบิ่งแต่ปลาเห็ด โอ้ย ฮะ ปลางามๆพี่น้อง ฝรั่งน่ะเก็บบ่เป็นหรอกพี่น้องฝรั่งสองคนเนี่ย
Hey, jij bent ook geen twintig meer. Jij bent oud, man.
พ่อเป็นแต่ใหม่กันมา
Jij bent ook, jij bent, jij bent geen zestien meer, hè?
เบิ่งซอยด้วยจ้ะพี่น้อง ไผตาดี
Dan kan ik hierheen lopen, hoor.
โอ้ยเถ่าเบิดอันนี้ พุ่นน่ะ ว้าพี่น้องดอกเห็ด โอ้ยพุ่นดอกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่จ้ะผู้ ปาด อืมอันนี้ก็ อันนี้ก็เท่าแล้วจ้าพุ่นน่ะ โอ้ยเราบ่อยู่เลยอันนี้นั่งอันนี้นะ โอ้ยเสียดาย ป้าพี่น้องพี่น้องจ้าโอ้น้ำกระปัก อุ้ยน้ำอันนั้นปัก พุ่นเจอดอกนั่นเห็นบ่นั่นนี่มาเอาดอกนี้ก่อนเร็วว้ายพี่นะ นี่พี่น้องจ้าเห็นอยู่บ่น่ะ
จ้ะ
พูนเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอา นี่นี่มาเอาตัวนี้ก่อนโอ้ย โอ้ยพี่น้องจ้างามงามมึงแน่พี่นะจ้าเอาเร็ว
ตัวนี้บ่เอา
บ่เอาแมนบ่
โอ้ย
หาเอาดอกนี้หน่อยสนะดอกใหญ่บ่เอาเดี๋ยวจ้า
เออ
โอ้ยพุ่น เห็นบ่ เดี๋ยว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 จ้าพี่น้องจ้า โอ้ยงามงามนี่พี่น้องบาด บาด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  โอ้ยสีเดียวกับใบใหม่ด้วยจ้าพี่น้อง ถ้าบ่เบิ่งคักๆนะบ่เห็น โอ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่น้องจ้านี่นะจ้อยพี่ โอ้ยพี่น้องพี่น้องจ้า โอ้ยสมาตื่นเต้นเกินไปแท้ จ้า นั่น บ่าวน้าฝรั่งกับจ้าไปเดี๋ยวบาดนี้ Mark it out โอ้ยนี่ดอกหนึ่งจ้า พี่นะพี่น้องสีเดียวกันกับอันนี้เลยจ้าสีเดียวกันกับอันใบใหม่ นี่พี่น้องจ้าดอกหนึ่งจ้า นี่ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวจะเม่นเข้ามาทางนี้เจ้าว่าสิเห็นหลายคน
อืม
จับมันหลาย
เดี๋ยวขากลับมาลงไปเอา นั่นดอกหนึ่งโอ้ยมีแมงกินนี่จ้อยสองดอกนี่ นี่ซ้ำนี่อ่ะ
เหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้ยเหยียบบ่เห็นหุง อืมอืม โอ้ยอันนี้กะโอ้ยเอาได้อยู่ได้ซ้ำนี่พี่น้องมึงเนี่ยกว่างามงาม เอาได้อยู่จ้าขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆอวบๆอ่ะ
ได้ลูกมานั่น
บ่
ตัวนี้มวมเลย
มันก็เอา <laughs> พุ่น พุ่นพี่น้องจ้าพุ่นผู้จอยเลี้ยวไปทางพุ่นในจอยเห็นบ่พุ่น
เอาเลยตัวนี้ห้อย
นี่มาเอาตัวนี้สนานี่ เอาดอกนี้จ้า
จน จนเหลือขนาด
น้องจ้างามก็งามแท้ เอาย่อขึ้นมาให้เบิ่งก่อน พี่น้อง อืมเอาไก่ไก่ไก่ นี่ได้ดอกนะดอกนะสามดอกสามดอก นะเร็วเร็วเร็วคนสิมาเห็นเดี๋ยวเอา นั่นดอกหน่อยนั่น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 พี่น้องจ้า อันนี้ดอกน้อยๆนี่จ้านี่นี่นี่ โอ้ตาดี ปลางามงามพี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ย นะ เย็นเย็นยางนี่นี่ เฮ็ดกะห้าเลาะข้างทางนี่เลยจ้าพี่น้อง บ่กล้าเข้าไปเลิกจ้า อย่าลงถีบ มาออกอยู่แถวข้างทางนี่เด้อเฮ็ดเอ้ยจังสิได้เก็บ ไปออกอยู่ในอันป่าคือสิบ่ได้เก็บดอกจ้า แล้วพี่น้องเนี่ย เกิดจุ่มหนึ่งจ้า ดอกน้อยๆ โอ้ย เป็นเพียงคือจะงุยตุ่มโลด
ไอ้มีถือแค่นี้เนาะ
โอ้ยยังงามยังได้ เอาเอาเอางามงามงาม โอ้ยงามงามแท้ แท้เอา มันก็ยังขาดีๆอยู่อ่ะโลด พี่น้องเบิ่งเฮ็ดซอยนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ไผตาดี ปลาเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องนี่นะ อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่ดอกน้อยๆนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกน้อยๆนี่ โอ้ยพี่เบื่อได้แบบนี้ มันแถวเข้าไปพอ นี่ เดือเบื่อได้นี่ ตากหาแต่เฮ็ดพี่น้องจ้า สายตาสอดสาย หาแต่เห็ด <coughs> โอ้ย โอ้ย นี่เบิ่งเถอะเนาะพี่น้องนาแหล่ๆนี่ <laughs> เบิ่งวิวพี่น้องจ้าเบิ่งวิว เดี๋ยว สามคนมาถากันเลย มันมีเห็ดได้นี่ โอ้ยมีแต่เห็ดเห็ดน้ำหมากมีอยู่พี่น้องพุ่นนะ โอ้ยพี่น้องจ้านี่ เห็ดน้ำหมากแบบนี้จ้า โอ้ยหลายอยู่ได้พี่น้องพุ่นนะ แต่ว่าเห็ดเห็ดอันนี้บ่เอาดอกพี่น้อง เพราะว่าเก็บใส่กระเป๋าพี่น้อง เห็ดอันนี้มันนั่นแตกง่ายจ้าอุ้ยหลายหลายหมองนี่ นะ พี่น้องนี่จ้า ดอกงามๆเลยจ้าพี่น้องนี่เลยนี่นะเอาโหลดซ้ำนี่ก็ได้ นี่นะดอกนี่
สรุปแล้ว เลือกบ่ได้ในบัดนี้
อืม ขาแข็งอยู่ เอาโหลดเอาโหลดเห็นได้ดอกนี่ งามๆ เก็บเอา
โอ๊ยบ่ได้
ตัวใดบ่ได้ก็ต้องเอา
อืม เอาดอกเอ้ย ขายยัง
ไปเด้อเอา เก็บเก็บเก็บ ได้อยู่หรอกกำลังงาม จ้าดอกน้อยๆก็งามอยู่จ้า ขาแข็งๆอืม อ่ะ โอ้ยเจอเดี๋ยวพี่น้องจ้านั่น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  สองสามดอกคนเลย
อืม
โอ้ยตะมุตะมุ
สี่ดอกน้อย
โอ้ยสวยสวยสวย ขึ้นในอันหญ้าอันนี้ นี่
โอ้ยหมวกรูดซ้ำ
งามงามโอ้ยหมวกรุด เฮ้ยตัวนี้ อุ้ยได้แบบนี้ได้หลายกัน เก็บมวนเป็นมวนได้แบบนี้
ยังให้ยังนะ
นี่ โอ้ยมันมักเกิดแบบนี้เนาะ ตาดีๆได้นี่พี่น้องจ้า สีเดียวกับมันได้จอยดอกน่ะข้างหลังน่ะน่ะ สีเดียวกับมัน ก็เพียงก็เฮ้ยก็ใบตองเลย มองซุ่มๆก็บ่ออกพี่น้องจ้ามาเกิดแบบนี้จ้า สีเดียวก็ใบตองพี่น้องจ้า เบิ่งซอยแน่พี่น้อง ผู้ใดตาดี บอกนะจะเห็นอยู่หมองใด ป๊าด ตาดีๆได้นี่ โอ้ยนี่ได้จ้อยนี่ได้จ้อย นี่ได้เจอแล้วพี่น้องจ้านี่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  นี่ นี่จ้า สองดอก นั่นเห็นบอกว่าไปออกไกลได้ ออกตามริมทาง เข้าไปหอดป่ากับโบเห็นได้เฮ็ดจักดอกมันออกมาน้ำทางบัดได้เก็บอยู่ได้ นี่ นี่เฮ็ดพี่เบื่อได้นี่ ที่ถึงเห็นแบบแบบอยู่ยานี่ เฮ็ดผงเฮ็ดผงอีหยังพี่น้องอันนี้ดอกใหญ่ๆจ้ะ
ว่าแมนอยู่ติ
แม่น โอ้ยนี่โอ้ขาออกหลายๆจอย ดอกมันอันนั้นแหละเอาอยู่บอกบ้างแน่
บ่นั่นก็ยัง
น่ะงามงามได้ ป้าพี่น้องจ้างามงาม เอาเอาจ้าขายังแข็งแข็งอยู่ ขนาดงามงามแท้ เฮ้ย
ประเภทเดียวกันแม่นบ่
เออไปนี่นะ นี่งามอยู่ พอได้แกงอยู่ได้พี่น้องจ้า มาเด้อจ้ากินแกงเห็ดน้ำกัน ฝากพี่น้องกดติดตามให้ได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้า